ก็เร็วครับปลื้มจิตดีครับ ตามมาเป็น14-19 3-5ครับ
malika kanthong ล้นเสร็จเลยมาเขารองไว้ได้ครับยังเหนียวอยู่ครับ เกาหลีตีติดบล็อกไทยแล้วก็เป็นแต้มของไทยครับ บล็อกดีจริงๆครับ Pleumjit Thinkaow ครับ
คนเดิมนะครับ Kim Yeon Koung ครับเป็นผู้ตบนะครับ
ไม่แน่ใจว่าโดนนุสราหรือเปล่าด้วยนะครับเมื่อกี้น้องหน่องขึ้นอยู่ขึ้นพร้อมกับถึง ลีโยยี สูงแค่173เซนติเมตรนะครับ แต่รองบอลเซตดีมากโอ้ตบทะแยงสวยมากๆครับน้องหน่อง Pleumjit Thinkaw
ลงครับ อ่ะยังไงครับเป็นปลื้มจิตนั้นมองแล้ว อ๋อคือบอลเนี่ยออกไปครับแต่ว่าเท่าที่เราเห็นนี่คือบอลนั้นโดนตัวผู้เล่นของเกาหลีออกไปแต่ว่า ผู้ตัดสินนั้นให้เป็นการตีบอลออกของเรานะครับ
ผู้ตัดสินบอกไม่ทัช
ครับ
ไม่โดนผู้เล่นของเกาหลีครับเป็นคะแนนของเกาหลีนะครับ มีการขอไปทรงยีข้อเท้าพลิกนะครับ
ครับเท้าซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นบอกผู้เล่นของเราพยายาม เราสามารถตั้งได้ดีครับก็มีโอกาสครับ
ตบ5 สำเร็จ3ครับวิลาวัน อ้าวล้นแล้วครับ โอกาสเป็นของไทยแต่ยังทำไม่ได้ ต้อง under ข้ามมาก่อนครับบอล3เอาละครับ นุสราเซตให้กับ Pleumjit Thinkaw ตบลูกนี้ครูดลงในแดนของเกาหลีใต้ครับ
เอาละครับคะแนนขยับมาเท่ากันที่15-15ครับนี่ครับ คิมยองกุนนั้นขึ้นบล็อกนะครับด้วยความสูงของเธอครับ
ลียูจีเสิร์ฟครับ ถึงนุสราแล้วก็เรียบร้อยสังหารได้โดยปลื้มจิตครับ
ก็ยังเป็นการทำคะแนนได้พักกันบ้างครับ
แบ็กบูวาเซิร์ฟครับ รับได้ครับปิยนุชเซตได้และตบลูกนี้โดย Pleumjit Thinkaw เป็นคะแนนให้กับไทยครับ เหลือ6คะแนนครับที่เราตามหลังเขาอยู่ คิมกุงเซิร์ฟ รับบอลหนึ่งดีมากครับนี่ครับคือรับบอลหนึ่งดีเข้ามือนุสรา ก็เลยให้เพื่อนง่ายเลยครับแล้วก็สังหารโดยปลื้มจิต ฉลับล็อกลงครับ ตบเลยเยี่ยมมากๆครับ เอาละครับยังมีโอกาสครับ
แม่หัวจากปลายมือของปลื้มจิตไปนิดครับ
lee hyohee เสิร์ฟครับ ซาร่าได้เซตสบายตบลูกนี้ยังข้ามไม่ได้แต่ล้นมาปลื้มจิตไปโดนเน็ตหรือเปล่า
อ้าว
ตอนนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นคะแนนของเกาหลีใต้ครับ
นี่ครับ
ทางทีมไทยประท้วงครับ เป็นหน้าที่ของกัปตันวิลาวันอยู่แล้วนะครับที่จะประท้วง
ก็พยายาม
โดนเน็ตหรือ over net เดี๋ยวมาดูครับ
น่า over มากกว่าครับผู้ตัดสินน่าจะเพราะว่าเท่าที่เห็นไม่เห็น
ผมดูไม่เห็นมีอะไรนะ
ไม่ มองว่า over หรือเปล่าครับเพราะว่าไม่โดนเน็ตอะเห็นเราไม่โดนแน่นอน
แต่ผู้ตัดสินไม่ได้เห็นภาพช้าอย่างเรานะครับเพียงแต่ว่ากองเชียร์ชาวไทยไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้มีเสียงโห่
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับ แก้ตัวใหม่ได้
นะครับ ต้องพยายามไม่ให้เขาทำคะแนนทิ้งห่างออกไปครับ ถ้าคะแนนเบียดเบียดกันอย่างนี้ก็ยังมีโอกาสครับ